โอ้ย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 แม่แม่แม่หมด
กระโดดแท้
อ่า โอ้โหป้าเลยเออ
นี่
ป้าแม่นหมดหมดเวิร์กเลยดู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 เอากันเด้อ
นี่ อืม
เออสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดป้าพี่น้องเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเหลือนะสิบสามมันเป็นสองสามโลมันบอกป้า
ประมาณสามโลจ้า เพราะว่านางกวักตัวนี้นะสูตรมาแล้วมื้อเช้านี้ <laughs> จมบุญมาแล้วก่อนสิมาหา
นั่งควัดนั่งเคลียร์อยู่นี่ก็ได้ มายามใดก็เห็นยามนั้น <laughs> เอาสวัสดีพี่พี่น้องๆลุงป้าน้าอาสุขูสุคนคือเก่าครับผม วันนี้ก็มากันสองคนคือเก่าครับบรรยากาศป่าเห็ดเผาะมากับสาวมุ้ยครับผม
สวัสดีค่ะ มาหาเห็ดเผาะจ้าพี่น้อง
คือเก่าเนาะ
คือเก่า
เออมาป่าใหม่โซนใหม่
แมน
เพื่อผูกประมาณคือเก่าแล้วเห็ดเผาะกำลังออก
เห็ดเผาะกำลังออก เข้ามากับพ่อเลย
พอเลยวะ
อืม
บ่อยากเว้าหลายวะ
จ้า
ช่วงนี้เวลานี้เขาเลาะหาอยู่ภูแต่อย่างเดียวแหละ
แมน
ภูแต่มันก็กว้างเด้อพี่น้อง เอา เราอยากได้อยากมานกันมามานไผมานมันพี่น้องเลย
มันไผมันมันเคลียร์ว่าสั้นนี่ก็ได้
เอา มาฮอดกับสาวมุ้ยกับจัดเลยนี่เป้า
นี่นี่
สองสามดอกแรกแหกมานตัวพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่มานี่มาพี่มาพี่มาพี่
เอามาถึงทางเลยนี่ โอ้คนชนซาพี่น้อง
นี่ หมดเลย
สี่ดอกวะ
อืม
เอาสี่ดอกแรกแหกหมานพี่น้องเลย โอ้หมานละ เดี๋ยวเขาดังอ้า
ป้าพี่น้องพี่น้อง
เดี๋ยวเขาดังเดี๋ยวคนอยู่ไกลป้า
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เฮ้ยมาบอกว่าตัว
โอ้ย ขอยอยากห้องดังๆเด้
เดี๋ยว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 ป้าดอกเดี๋ยวเขาเสียเฮ็ดเฮ็ดเสีย เอาตัวเอาก่อน
ขอยอยากห้องดังๆเด้แต่ว่าคนหลายพี่น้อง
อ่า มันจะดอกยังไงอย่าเขาอย่าเขาอย่าเขานี่เห็นนี่
มึงแน่มึงแน่อืม มึงแน่
นี่ นี่ไล่ก่อนนี่
โอ้ยสะออนเด้
ว้าว
มึงนี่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 
ไล่ก่อนนี่พวกนี้
นี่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  แม่นหมดเลยนี่ตอนนี้
อืม
จนพูดจนพี่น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 ี่
เอาโอ้โห ว้าว
นี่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 
เดี๋ยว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 
นี่
เอา
นี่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 
อ่า เออถือว่าหลายครับเอา กว้างเนาะนี่ นี่ เอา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 เลยเอาเลย
เอาเลยเนาะ
เออเอาเลยเอาเลยเออสองแล้วนะ สี่พวก
หาเอาเลย
เออ น่าก็ไม่ยอมดึงออกไปเอา
หมดแล้วมันบ่มี
ไล่ไปดิ อ่าหก เจ็ดแปด
ว่าเกือบ เกือบถึกกันสอนเนาะ
เอาเก้า
นี่นี่นี่
สิบ อ่ากลุ่มเดียวพี่น้องเอาเอานี่
โอ้ยงามดิงามดิ
สิบเอ็ด
อยู่นี่หลายอยู่ดิ
สิบสองสิบสามเป้า
ว้าย ดอกไงดอกไง เอามามือนี่ดอกไงเนาะ
เอ
มันแดดดิ
สิบสี่
มันแดดมันแดดมันแดดพี่น้อง
โอ้โหโมกแตงอย่าเว้าดังหลาย
<laughs>
เออสิบห้า
อยากห้องก็ห้องบ่ได้พี่น้อง
บ่ได้
คนหลายค่ะคนนี้ว้าย
โอ
ว้าย้ว้าย
ยเป็นกลุ่มเลย
ว้ายคือใคร คือไข่ขี้เกียจแท้เนี่ย
อ๋อ เป็นคุกคุมเลยวัดเลยจกเลย
ว้า คือไข่ขี้เกียจแท้พี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาเห็นเขียเห็นหาตัวนี้
อ่า
เห็นเขียเห็นเห็นด้วยนี่ เสียงคนเสียงคน
โอ้
เสียงคนมา
อย่างคนพี่น้องใจเย็นใจเย็น
นั่นนี่ดอกนี่
เนาะ
ดอกนี่ดอกนี่ดอกนี่นี่นี่สองดอก
สองดอก
มองเห็นก็บ่ได้ เอาเสียงคนดังๆดอก
มีเสียงคนอยู่คุยกันอยู่เดี๋ยวนี้สองคนน่ะ เนี่ยพอแล้วละโอเคแล้วกำมังใหญ่เลยพี่น้องเลย ไปปะเยี่ยมไหม โอ้สุดยอดเลย น้อยน้อยเอาตัวนี้ก่อนนี่ เอาเท่าที่เห็นก่อนนี่เออ เอา
หมดละ
อืมดีดอก ใหญ่ดอกใหญ่ดอก
ดอกใหญ่ค่ะ
ดอกใหญ่เลย
โอ้ยจะพอแห้งก็ได้พี่น้อง เขามาหาใกล้มันเขามาหาอยู่ใกล้ๆกันนี่นี่
เอาเอาโอ้ย
นี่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 
อ๋อสุดยอดเลย
นี่ นี่นี่
กลุ่มใหญ่แล้วครับ
นี่
อ้า
นี่
เอาเลย
นี่ดอกใหญ่ครับเนาะ
อืม
โอ้ยมันก็คักอยู่แล้ว
กลุ่มใหญ่ วนอยู่นี่แล้วมันเนี่ย
ดอกก็คนละอยากบนอยู่เนี่ยขอได้ขึ้นเห็ด
โอ้มือเนี่ยกลุ่มสองกลุ่มนี่พี่น้องเอ้ย
นี่
โอ้ดอกใหญ่ดิ
มันต้องมีหมู่แล้วคันคันคันได้เคลียร์เห็นไหม
นี่นี่
พี่น้องนี่
เอาส่งโซ่กันอืม
มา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 เห็นไข่ขี้เกียจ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 
โอ้โห หักมาเนี่ยเจ้าเนี่ย
งามคักงามคักพี่น้อง
ตักซ้อนเดียวเลย มือ กลุ่มเดียวขึ้นขึ้นโค้มกันกองอันเนาะอยู่พี่น้องดิ
อืม
มาพูดมาพูดแท้ อ่า เปิด กำลังถ่ายอ๋อพี่น้อง
นี่ นี่อันนี้ก็แม่น ดิน
ที่ดินกองเยอะเนาะ
ดินเออดินมันสิโผล่เลยนี่
บน นี่เอาเอาเอาก้อนก้อนเห็นแล้วเอาเลย ตักขึ้นมางามๆเนี่ย
พี่น้อง
โอ้กำใหญ่พี่น้องเอ้ย เอา
พ่อตัวนี้ใหญ่พี่น้อง โอ้ยแบบนี้มันก็คักอยู่แล้ว
เบิ่งพี่น้อง เออ เฮ้ย ไล่แต่พี่เลย โคตรเจ้า เออ เต็มหนึ่งครับ โอ้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งจักดอก หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ดอกครับ พี่น้องเอ้ย ใส่เดียวกันหมดโอ้เจอแล้วนี่นี่นี่ นี่เออ โมเมนต์ละสิบสี่ครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดดอก สิบแปดครับ โอ้สิบเก้ามุ้ยมุ้ย มาเอานี่มาเอานี่ โอ้ เอากองไว้ก่อน สิบเก้าดอกพี่น้องสิบเก้ายังไม่พอ เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ นี่
เลยนะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพุ่นเนาะเป็นตัวดอกใหญ่เอาออกกัน โอ้สะใจจังเลย นี่ นี่นี่ เบิ่งครับ
ว้ายเขาก็ได้ ดอกน้อย
มีการแถมซ้อนอีกจะปล่อยมาทิ่มซ้อนมานี่ ทิ่มซ้อนทิ่มบวงเอา คู่กันเลย เก็บเก็บ แล้วเอาดอกนั่นก่อนสองดอก สองดอกเลยพี่น้องเอ้ย สามสามสามโอ้ย สี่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  โอ้ งาน มา เอานี่หกดอกนี่ สี่สองดอก เจ็ดแปด กลุ่มละเจ็ดแปดดอกกันลงนะพี่น้อง โอ้ โอ้อยู่ในหลุมเลยตัวนั้น ตักรถตักรถ เออ
หืออยู่ในหลุม อยู่ในรูพี่น้องเอ้ย เออแบบนี้ เนาะ
สามสี่ดอก
อืม
สองดอกเนี่ยนะ
พอแล้วพี่น้อง
โอ้สองดอกงามเลย
ป้าดอกบักใหญ่โอ้ยสาม อืมงามเนาะ
เออเออ พูดเนี่ยพูดเนี่ย อืม บ่หาเบิ่งคักบ่เห็นเนาะโอ้ดีดีนี่
อืม เออกันนี่แหละเห็นตัวนี้แหละที่แรกนะ
เออเอาเอา เอาเลย
มื้อนี้สิบ่เว้าหยังหลายเด้อพี่น้องคนมาหา
เว้าดังก็บ่ได้นะ
คนมาหาเห็ดหลายมื้อนี้
เพราะว่ามันถ้าเขาได้ยินเขาสิมา
เออ
เนี่ย
นั่นหม่องเดียวเด้อนี่
เบิ่งพี่น้อง กำลังใหญ่ สี่ดอก ไล่มาจากพี่เลย ถึกน้ำเลยเห็นชัดเจนขนาด มันเป็นทางน้ำไหลตรงนี้ ง่ายๆอยู่แล้ว เนาะ
อืม
ไหน
นี่
เก็บเอาเก็บเอา
นี่
โอ้ยขาวชั่วเลย
น้ำไหลพี่น้องมองน้ำไหลมันมาหงอยู่นี่
เฮ้ไล่ไปตรงนี้ด้วย
อืม
เนาะ อ๋อ ได้สองกำได้เยอะไปเห็นหมดแล้ว กำที่สองนี่ พญาสิง
อืม
คักคักคักเนี่ยโอ้ยอลังการ โอ้ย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 เดี๋ยวแม่แม่มัดเลยอ่า โอ้โหว้าวเลยเออ
นี่
ว้าวแม่มัดหมดเวิร์กเลยดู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 ใจเย็นใจเย็นจะพอ
นี่ ทายแบบนี้อืม
เออไปหน่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งดอนเดียวที่นี่ หรือ
เอาเก็บเห็ดมือนี่คือม่วนแท้
เต็มหมด เดี๋ยวเด้อค่อยเอากันเด้อ
อืม
เออสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด ป้าพี่น้องเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเหลือละ สิบสามสิบสี่เฮ้ย
ให้เขาเก็บแล้วนี่
สิบห้าสิบ สิบหกสิบเจ็ด
นี่ทางหลังสิ
สิบแปด สิบเก้า
ป้าทางหลังมีแต่ดอก
สิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดี๋ยวจะเอาอะไรเขา ยี่สิบสาม ป้าพี่น้องยี่สิบสามครับ
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ป้าสามสิบสามสิบกระดอกพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันบ่นับแล้ว เออ ป้าไปเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้ย
มันมาน้ำร่องน้ำพี่น้อง
เฮ้ย ป้า
อ้าผูกเยอะตัวนี้นะ ผูกคักผูกคัก
เต็มหมดเลย
อืม
ยังเห็นชัดเจนอีก มึงเนาะ โอ้ย กำใหญ่นี่สามสิบกระดอกแล้วเนาะ
อืม
อ่า มันนี้แดดเป็นพิเศษเลยมันเอาเก็บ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 
ขอเก็บเลย
เต็มเต็ม
โอ้ย คักกระโดเพนนี่นะ หามองน้ำไหลอีกด้วย มันกำลังใหญ่เนาะ
อืม
แต่ก็พอดีดอกมันนะ
พอดีแล้วพอดีเลยสักเนี่ย
อืม
สุดๆเลย ม้วนคักตัวนี้นะ
อืมเป็นแผ่นเลย
เอา ร่างกาย มัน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  โอ้เอาอย่างเดียวแล้วนี่ บ่ได้ควัดตรงพี่น้องเลยควัดบ่ได้แล้วเว้ยดอกน้อยๆก็เห็นไหม สิไปควัดมันเห็นหยังเอา เอาเนี่ยไป เออ เสร็จแล้วกำเนาะ
อืม
ลง เออนี่ละ อืม
เร็ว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 
ใช่ละ
นี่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 
อ๋อ
นี่พี่น้อง นี่นี่นี่
เออเอาจิ้มเอาจิ้มเอา
นี่นี่นี่ นี่นะเสียงคน
เออ
นี่นี่นี่
เอาเอาเอา เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง ดอกนี่ อย่างสวย สอง สาม เต็มหมดเลยเบิ่ง เยียบเลย เอา เอาก้นละซะ หลายครับ โอ้ กำใหญ่เลยพี่น้องเลย ผ่าน โอ้ ไข่น้อย เอา ฝนตกถึก ฝนตกถึกดอกน้อยๆก็เห็นมัน หาง่ายพี่น้องเลย ขึ้นไม่เลยป้านี่นะ เพิ่งออกมือแรกเลย โอ้เจ๋งกัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้โห พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย โอ้ย กำใหญ่แล้วครับ แดดเป็นแดดมั้เนี่ย เหยียบมัด หลายมันออกหลายพี่น้อง เบิ่งแม่นมัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็ดเผาะบูดบ่ยากพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอานี่ฮะ ฮะ กรอบเลยกรอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแย่งคอยอยู่ใส่
อืมเอาอีก เอาเอาจิ้มเอา
ภาษาเห็ดเผาะพี่น้อง
เออเอาเอา สองกำสามกำพอดีนี่ เอามานี่
เอายังอยู่เนาะ
อืม
มันมันคามันคาเงาไม้มันไปไม่ได้
แม่นหมดเลย
อืม พี่น้อง
อืม อืม ลงมา เอาเอาช่วยกัน เอา
นี่นี่นี่ โอ้มันคาเหงาไหมมันไปบ่ได้เนาะ มันละมาหูอยู่หม่องเดียวกัน
เออมันแล่นบ่ได้
อืมมันเล่นบ่ได้คือว่าแหละ
เอา โอ้
มันเล่นบ่ได้เฮาก็เล่นหามันตัว
เอา ไป
สิยากหยังว่าแต่หา ว่าแต่เห็นไงนะ หมดอยู่ คักเนาะปลาเฮ็ดปลานี่เนาะ
เจอแต่ดอกจังๆสิละ
อืมเจอแต่ดอกใหญ่ๆ หมดแล้ว
โอ้หมดจะภาพพี่น้อง ดอกบ้างไงดอกนี่ อืม
ยังอีกเด้ออยู่นี่
ว่าดอกยังน้อยอยู่พี่น้อง อีกมือหนึ่งสองมือซ้ำปมือ เอ้ย เปิดจังเห็น วัด มึง สี่ห้าดอก <laughs> เอ้า กำลังขึ้น ถ้าซ้ำปมือเนี่ยเต็มคลองมันเนี่ย เฮ้ย คัก เอาสักคนพี่น้องเนี่ย เพียบเลยหนึ่งสอง กำลังขึ้น อ๋อ บ่เปิดบ่ตีบ่ หาก็บ่ได้เอา เพียบเลยมันนี่
เคยเห็นอยู่นี่
โอ้ย จังหน่วยอ่ะ สองหน่วย สามหน่วย โอ้ย โอ้ย
อือหือ มันเขียงเห็นเนาะนั่น โอ้ยมืออื่นแห่งโผล่คักมืออื่นมาเจาะอีก
สวยเลย
อืม
โอ้ย โอ้สองดอก
อืม
อืม นี่
โมเมน
อ๋อเก็บเก็บ
ไข่ขี้เกียจเลย อืม
โอ้ยงามเนาะ
อืม
ถ้าสัมปมือพอดีครับ
อืม
เมื่อยครับนี่แดดเป็นแดด เป็นได ป้า
ฝีมือได้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> แม่น
ฝีมือล้วนๆบ่ เมื่อยแล้วเนาะ
กะ
เบิ่ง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 พี่น้อง
กะบ่เมื่อยบ่เมื่อยปานใดเพราะว่าได้เฮ็ด
เบิ่ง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  เอายกสู้สู้สู้สูงๆนุเบ้ยบ่เป็นน้อยๆนั่นน่ะ บ่เป็น สองสาม โลมันบ่ เอ
ประมาณสามโลจ้า
อ
เพราะว่านางกวักตัวนี้นะสูตรมาแล้วมื้อเช้านี้ <laughs> จมมนต์มาแล้วก่อนสิมาหาหมานคักยังวะ
เออ วันนี้ก็พอหยุดแล้วล่ะมันแดดแห้งล่ะสายแล้วเนาะ
อืมอยากหาอีกอยู่
ยังหาอยู่บ่เอาหาแล้วยังหาจักหน่อยก่อนเอามาสรุปผลงานมื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
จ้า นี่แต่หน่วยใหญ่
เออ เอ
งามเนาะ
อ
มื้อนี้หน่วยใหญ่คัก
อืมเบิ่งเบิ่ง ประมาณ สองสาม โลพี่น้องเอ้ย
พอได้อ้างหมู่
อืมถือว่ามานคักมานแน่ เบิ่ง
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
มีดอกใหญ่เนาะไปเนาะ
อืม
ป้านี่มันออกใหม่ เนาะก็บ่ได้ไปไกลก็ดอกวนเวียนวนเวียนอยู่ที่หม้องเก่ามันเพิ่งออกมือแรก
จ้า
มากับมานไผมานมันหาบ่ได้ก็มีบางคนก็บ่ได้ได้ เนาะแต่เฮาคือมานแท้มื้อนี้
เฮาออกเฮือนแต่ตีสี่
บ่
เออ นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่พี่น้องตีสี่แล้วฟ้าวปลุกบ่าวพุ่นเลยมื้อเช้านี่
เอา ซั่นกับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้เนาะ
จ้า
มื้อใหม่จังว่ากันใหม่มื้อใหม่เฮาก็จะมาอีกคือเก่านะครับ
เฮ็ดออกคักปีนี้
เนาะ
อืม
เอามัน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 มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับมื้อใหม่เจอกันใหม่ครับมื้อนี้ก็ผ่านกลับก่อนครับผม
จ้าสวัสดีค่ะไปดูคลิปไอ้พลหน่อยเด้อพี่น้อง
เอาสนับสนุนกันนี่แหละครับ
ไอ้พลสาวมุยพาเลาะ
ครับผมสาวมุ้ยพาเลาะไอ้พลพาเลาะไปครับย่างซ้อนท้ายกันคือเก่า <laughs> โอ้ยมีแหงเด้มื้อนี้หลายครั้งหลายแน่